สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันเป็น อี พี ที่สิบแปดนะครับเนาะ วันนี้ผมได้มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับแต่ใน อี พี นี้จะเน้นไปทางเครื่องรางซะมากกว่านะครับผมนี่ครับ ก็จะมีพระเครื่องที่ผมไม่ทราบเอ่อไม่ทราบที่หลายรายการหน่อยนะฮะ อี พี นี้นี่ถ้าผมไม่ทราบที่เอ่อถ้าผมแจ้งไม่ทราบที่เยอะเกินก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระพิฆเนศนะครับนี่ครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบ ถึงสิบเอ็ดเซนนะครับประมาณนี้ครับประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเซนนะครับนี่ครับ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับผมเป็นพระพิฆเนศนะครับพี่ลองดูกันชัดๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมลอง เอากล้องลงแล้วก็ส่องดูเนื้อให้ดูนะครับนี่ครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อเดิมๆเลยนะฮะ นี่ครับ พี่ลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ เป็นพระพิฆเนศนะครับ รายการที่หนึ่งนี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ เปิดที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับนี่ครับ พระพิฆเนศนะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ ทุกรายการสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ หากพี่ๆดูในวิดีโอแล้วไม่ชัดก็สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ครับ ต่อมานะครับเป็นรายการที่สองนะครับอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับหรือว่าเป็นพระอะไรนะครับเนาะ รายการที่สองนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ เอ่อองค์พระจะเป็นลายฉลุครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะพี่ๆลองดูเนื้อกันชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ลักษณะพระเป็นจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ครับหากพี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ไปที่ แอทไซน์ หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว ได้เลยนะครับ สามารถสอบถามผมได้ตลอดเลยนะครับชมให้ชอบใจแล้วค่อยเช่านะบูชาได้นะครับผมไม่มีปัญหาครับ ยินดีตอบคำถามพี่ๆทุกท่านเลยครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรายการที่สองนะครับเนาะ ต่อมานะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับจะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ ทุกรายการสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยมากครับผมองค์นี้นะฮะ รายการที่สามนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาเก้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผม เก้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับผมอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ นี่นะครับเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับผม พี่ๆสามารถดูตรง วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะมีเขียนบอกไว้อยู่ครับผมว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่ แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สี่นะครับผมรายการที่สี่นี้นะครับ เป็น พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ พี่ๆเราดูกันชัดๆเลยนะฮะ แต่เลี่ยมก็จะมี ความเก่าแล้วนะครับ ก็จะดูองค์พระด้านในไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนาะ ผมก็ไม่สามารถ ไม่รู้จะทำยังไงให้ดูชัดๆเหมือนกันนะฮะ ผมก็จะพยายามถ่ายให้พี่ๆดูกันนะครับ นี่ครับผม รายการที่สี่นี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ผมเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ พี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ เลี่ยมเปิดผิวนะครับ นี่ครับ พี่ๆลองดูความสวยของผิวนะครับ นี่ครับผม ดูกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ครับผม เหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนี้นะครับผม รายการที่ห้านี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผม เปิดที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ครับผม นี่นะครับผม เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ พี่ๆลองดูรายละเอียดกันชัดๆก่อนนะครับ นี่ครับผม สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่หกนี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผม เปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หากพี่ๆไม่สะดวกโอนสามารถ เลือกเป็นแบบเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ พี่ๆก็จะได้รับของก่อนแล้วก็ค่อยจ่ายเงินนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่สำหรับรายการที่ หกนะครับผมรายการที่หกนะครับ บางทีก็สับสนนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นตะกรุดทองคำหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมตะกรุดทองคำหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ ดอกนี้จะอยู่ความยาวจะอยู่ประมาณแปดเซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณแปดเซนติเมตรนะครับ นี่ครับ พี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ ผมลองลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับผม รายการที่เจ็ดนี้นะครับผม ผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผม เปิดที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองชมให้ชอบใจนะครับผม หากดูไม่หนำใจนะครับ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ในแอดไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว ได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ผมจะลองวัดขนาดให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม แปด เซนติเมตรนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สำหรับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับผมรายการที่แปดก็เป็นตะกรุดทองคำหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเหมือนกันนะครับผม ดอกนี้จะสั้นกว่าดอกที่แล้วนิดนึงนะครับนี่นะครับพี่ๆลองดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนี้นะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับผมพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะครับผมผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับสามารถทักมา คุยกับผมได้นะครับผมในแอดไลน์หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้สำหรับรายการที่แปดนะครับตะกรุดทองคำหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดขนาดให้ดูนะครับนี่ครับจะสั้นกว่าดอกที่แล้วนิดนึงนะครับจะนี่จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก เซนติเมตรนี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆต่อมานะครับผมเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านี้ก็เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับผมตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับ รายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคาเก้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับตะกรุดหลวงปู่ศุขรายการที่เก้านี้นะครับ พี่ๆลองดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการที่เก้านี้ก็เปิดไปที่เก้าร้อยบาทนะผมเก้าเก้านะครับผมเก้าร้อยบาทครับนี่ครับ พี่ๆลองชมให้ชอบใจก่อนนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งทุกวันนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดอยู่กรุงเทพก็จะได้รับภายใน หนึ่งถึงสอง วันเลยนะครับนี่ครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับ นี่นะครับผมขนาดจะอยู่ที่ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับผมเปิดเอ่ออยู่ที่ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับดอกนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบอันนี้เป็น เอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะครับแต่ผมเห็นแล้วพี่ๆน่าจะชอบกันนะครับ อยู่ในเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ นี่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ รายการนี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ รายการที่สิบนี้นะครับ พี่ๆท่านใด ชอบใจนะครับหรือว่าอยากชมภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์มาที่ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว ได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งวิดีโอเลยนะครับผมเบอร์โทรกับ ไลน์ แอดนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนี้ผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับเนาะ รายการนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับเปิดที่ราคาหกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ จะส่งฟรีทั้งแบบ อี เอ็ม เอส นะครับผมหรือว่าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางก็ส่งฟรีนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับเนาะนี่นะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ดูแล้วพี่ๆน่าจะชอบกันนะครับ รายการที่สิบสองนี้นะครับผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ เปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พี่ๆลองดูก่อนได้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ การสะท้อนแสงไฟนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในเลี่ยมนะครับเนาะ นี่นะครับผมรายการที่สิบสองนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสามนะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ๆว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ชฎาหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชฎาหรือเปล่าหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ รายการที่สิบสามนี้นะครับผมผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ ผมเปิดที่ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับผม หากดูในคลิปวิดีโอไม่ชัดนะครับเนาะแต่ในคลิปวิดีโอก็น่าจะชัด พอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าผมอัดไว้ที่ โฟร์ เค เลยนะครับ พี่ๆสามารถ เลือกปรับความละเอียดได้นะครับผม นี่นะครับผมรายการที่สิบสามนะครับ จะอยู่บนหลังโคแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ใต้ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผมรายการที่สิบสี่นี่เป็นพระปิดตานะครับนี่ผมไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันนะครับผมพระปิดตานะครับ รายการที่สิบสี่นี้นะครับผมผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ เอ่อขออภัยในเสียงรบกวนพี่ๆด้วยนะครับ นี่นะครับผมเปิดที่ราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ พระปิดตานะครับ องค์จะมีขนาดเล็กนิดนึงนะฮะนี่นะครับประมาณ หัวแม่มือเลยครับประมาณหัวแม่มือเลยครับประมาณนี้นะครับ ต่อมานะผมเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมรายการที่สิบห้านี่เป็น เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมนี่ครับ พี่ๆลองดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะครับ ผมจะลองส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่สิบห้านะครับเนาะนี่ครับลองดูด้านหลังกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะครับผม ปีสองห้าสามหกนะครับ นี่นะครับ วัดแจ้งนอกนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่ สิบห้า นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะผมเปิดที่ราคา เก้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบหก นะครับเป็นรายการที่ สิบหก นี้นะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับผมพระสังกัจจายนะครับแต่เป็นองค์เล็กนะครับ นี่นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ สิบหก นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ เปิดที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับพระสังกัจจายพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับลักษณะจะประมาณนี้เลยนะครับ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้กันนะครับพี่ๆ ทักมาคุยกับผมได้ที่ในแอดหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมาเป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะครับเป็นรายการที่ สิบเจ็ด นี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับอยู่ในกระเช้าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับลองดูรายละเอียดชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ รายการที่ สิบเจ็ด นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ เปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับพี่ลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ <laughs> ไม่มีคลิปไหนที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ <laughs> ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ นี่นะครับรายการที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบแปด นะครับผมรายการที่ สิบแปด นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ รายการที่ สิบแปด นี้นะครับผมขอเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดที่ราคา เจ็ดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ พี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ชมให้ชอบก่อนนะครับ สามารถสอบถามผมได้ตลอดเลยนะครับผมภาพเพิ่มเติมตรงไหนส่วนไหนสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ ผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรายการที่ สิบแปด นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ สิบเก้า นะครับรายการที่ สิบเก้า นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่ สิบเก้า นี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ เปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่ สิบเก้า นี้นะครับนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับเนาะ ผิวก็จะเดิมๆเลยนะพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูรายละเอียดเหรียญกันชัดๆเลยนะฮะ หากดูไม่จุใจก็สามารถก็กลับไปดูใหม่ได้ครับ <laughs> นี่นะครับนี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ ยี่สิบ นะครับ รายการที่ ยี่สิบ นี่เป็นหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ พี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่จะเป็นพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะ สำหรับรายการที่ ยี่สิบ นะครับ รายการนี้นะครับผมผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูกันชัดๆเลยนะฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หากชมแล้วชอบใจนะครับผมสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ ผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ต่อมาเป็นรายการสุดท้ายนะครับผม รายการสุดท้ายนี้เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเปิดผิวเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เม็ดแตงเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผม รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ผมขอเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะผมเปิดที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ
พี่ท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับ สามารถแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผม ชื่อจะเป็นชื่อวัตถุมงคลสี่ทิศเหมือนชื่อช่องเลยนะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ สามารถแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เหมือนกันนะครับผม หรือถ้าจะให้ง่ายที่สุดก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม ก็จะพาไปยัง ไลน์ Official ของทางเพจนะครับผม
ทางเราช่องวัตถุมงคลสีทิศขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกัน อี พี ใหม่นะผม สวัสดีครับ